สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE Used Car วันนี้ผมมีรถยอดนิยมของร้านเรามานำเสนอพี่ๆ เอฟ ซี IZE Used Car อีกสักหนึ่งคันนะครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับมีมากี่คันก็หมดไปนะครับผมไม่เคยที่จะหามาพอจำหน่ายให้กับพี่ๆ เอฟ ซี IZE Used Car เลยนะครับผมคันนี้คือ Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า iVTEC ปี สองพันสิบสาม นะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับรถได้มือเดียวป้ายแดงออกข้างนะครับผมมียังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่นะครับและ service ที่ศูนย์บริการของ Honda ทุกระยะนะครับเจ้าของเก่าดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับผมคันนี้เป็นรถเทิร์นโชว์รูมป้ายแดงนะครับเซลล์ส่งมาให้เราไปซื้อกับลูกค้าโดยตรงนะครับเพราะว่าลูกค้ามาซื้อรถใหม่ที่โชว์รูม Honda นะครับเจ้าของเก่านะครับประกอบอาชีพนะครับเป็นพนักงานของธนาคารแห่งหนึ่งนะครับผม ตัวรถนะครับเป็นรถสีเทาเมคานิกเดิมๆจากโรงงานนะครับรถไม่มีการเปลี่ยนสีแต่อย่างใดนะครับสีสันเงาฉ่ำสวยงามทั้งคันนะครับเราเก็บงานเก็บรายละเอียดทุกจุดให้ครบหมดแล้วนะครับสีขัดเคลือบสีให้อย่างดีถอดซักถอดฟอกถอดสปาให้อย่างดีภายในที่ถลอกปอกเปิดจัดการเก็บงานให้หมดแล้วนะครับสวยงามแน่นอนเอาไปใช้งานนะครับเอาไปใช้งานได้เลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับป้ายทะเบียน แปดห้าเก้าห้า อันนี้มูลค่าเป็นหมื่นนะครับเราก็ให้ไปด้วยไม่สลับออกนะครับรถเป็นรถเดิมๆนะครับไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นเพียงแค่เปลี่ยนล้อมาให้มันดูวัยรุ่นเท่านั้นเองนะครับล้อเป็นล้อลาย พี วัน นะครับผมพร้อมยางดอกยางหนาปีไม่ลึกยังสามารถใช้งานได้อีกหลายปีนะครับผมนี่นะฮะรถโดยรวมสวยงามมีเสน่ห์นะครับผมสี เก้าสิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับอาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ รถยังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่นะครับภาษีก็ยาวยันเกือบปลายปีเลยนะฮะสำหรับรถยนต์คันนี้นะฮะ ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปพวงมาลัยจะมีมี multifunction เล่นเจ็ดอ่าเล่น paddle shift นะครับเล่นแบบ manual บนพวงมาลัยได้ด้วยเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับผมนี่นะฮะเป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่ใช่ พี วี ซี นะฮะเบาะหนังอยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาดแต่อย่างใดนะครับกุญแจรีโมทเดิมๆมีมาให้ด้วยนะครับผมพวงมาลัยมีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างมีแอร์แบ็กมี paddle shift ที่พวงมาลัยนะครับเป็นเกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สนะฮะ วิทยุเดิมจากโรงงานสามารถเล่น ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับเลขไมล์นะครับวิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นถือว่าน้อยมากๆนะครับสำหรับรถปี สองพันสิบสาม นะครับผมนี่นะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับผมนี่นะฮะเบาะหลังแทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะครับผมนี่นะฮะกว้างขวางจริงๆนะครับเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานเบาะหลังสามารถพับราบลงมาแบบนี้ได้เลยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับสามารถใส่ของยาวๆจากห้องสัมภาระเข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถได้เลยนะฮะ นี่นะฮะ คันนี้เป็น minor change แล้วก็เป็นปีสุดท้ายของ body ตัวนี้แล้วด้วยนะครับผมนี่นะฮะส่วนด้านหลังนะครับก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับแม้จะเป็นรถ Honda City นะครับแต่เขาจุของได้เยอะจริงๆนะครับถ้าพับเบาะลงไปเนี่ยใส่สกูตเตอร์เล็กๆเนี่ยพับเข้าไปได้เลยนะครับ หลุมอะไหล่ก็ไม่มีรอยเจาะอุดติดแก๊สแต่อย่างใดยางอะไหล่แม่แรงอุปกรณ์ต่างๆยังอยู่ครบแผ่นไม้ของ Honda เดิมยังไม่ได้แกะซีลเลยนะฮะ นี่นะฮะสวยงามจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ รถสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับผม เครื่องเดินนิ่งเรียบดีนะครับผม และคันนี้ ได้ weather guard หรือกันสาดแท้ของ Honda มาด้วยนะครับผมสวยงามนะครับล้อก็ลงตัวดูดีนะครับผมนี่นะฮะพวกผ้าเบรกผ้าเบรกต่างๆยังใช้งานได้ดีนะครับผมยังไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับผม นี่นะฮะห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มนะครับเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับ น้ำมันเครื่องยังใสกิ๊กอยู่เลยนะครับ นี่นะฮะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำนะครับช่วงล่างโอเคนะครับผม นี่นะฮะ สวยงามจริงๆนะครับผม ไฟหน้าใสกิ๊กๆแบบนี้เลยนะครับสวยงามนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะฮะ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับภายในถือว่ากว้างขวางนั่งสบายนะครับไม่มีกลิ่นอับไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับแอร์เย็นฉ่ำปะทะตัวเลยนะครับผมนี่นะฮะ เล่มมีครบนะครับนี่นะฮะ เล่มมีครบเลยนะครับผม เล่มอยู่ครบแล้วก็ยังมีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับผมยังมีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ book service ต่างๆนะครับ ยังมีอยู่นะครับผม อยู่ในนี้เลยนะครับเอกสารมีครบพร้อมโอนเป็นรถบ้านแท้ๆมือเดียวป้ายแดงนะครับไม่ใช่รถประมูลแต่อย่างใดนะครับผม นี่นะฮะใส่เกียร์ D เหยียบเบรกแท่นเครื่องก็ไม่สั่นนะครับผมใส่เกียร์ R เหยียบเบรกแท่นเครื่องก็ไม่สั่นนะครับผมระบบต่างๆใช้งานได้นะครับ paddle shift ที่พวงมาลัยก็ใช้งานได้หมดนะครับผมนี่นะฮะสวยงามนะครับพวงมาลัยก็ไม่ลอกนะครับเพราะเราจัดการทำให้ใหม่หมดแล้วนะครับผมสวยงามนะครับ นี่นะฮะ ขับขี่ดีครับผมเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันและน่าใช้งานมากคนนิยมใช้งานเป็นจำนวนมากนะครับสำหรับรถรุ่นนี้อะไหล่ก็ไม่แพงไม่จุกจิกประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับรูปโฉมก็ทันสมัยนะครับผมวัยรุ่นนี่ชอบมากๆเลยนะครับสำหรับ Honda นะฮะนี่นะฮะตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะครับต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งไปเทเลอร์เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองนะครับผมบอกเลยตัวท็อปท็อปแบบนี้มีประกันชั้นหนึ่งแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับนานๆจะมีมาทีนะครับถ้าถูกใจนะครับรีบจับรีบจองนะครับผมอยู่ต่างจังหวัดมาดูรถไม่ได้มัดจำมาเรามีบริการสไลด์ออนนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับขอฝากไว้นิดนึงนะครับช่วยคุยกับแม่บ้านคุยกับเมียคุยกับคนที่คุณต้องไปขอเงินต่างๆนะครับให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะมาดูรถหรือก่อนที่จะ ตกลงจบนะครับ เพราะว่าผมเห็นแต่ละคนนะครับ มาเสร็จก็กลับไปถามเมียอย่างเดียวเลยนะครับ พี่พาเมียพี่มาด้วยเลยก็ได้นะครับ หรือให้เมียพี่โทรหาผมได้เลยนะครับ ผมไม่จีบเมียพี่แน่นอนนะครับ ผมอยากจะให้คนที่ตัดสินใจนะครับ ตัดสินใจไปเลยดีกว่านะครับ ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ต้องเอาไปนะครับ เราไม่ว่ากันนะครับ ดูรถไม่เป็นพาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบได้เลยนะครับ อยากได้รถเอาไปใช้งานเราบริการด้วยใจนะครับ แต่ขอนิดนึงอย่าทำให้เสียเวลากันนะครับ เราขอเอาเวลาไปต้อนรับ ลูกค้าที่โอเคดีกว่านะครับ ผมนี่นะฮะเราไม่ได้หยิ่งนะครับ แต่น้องก็หารถดีๆมานำเสนอนะครับ รีวิวผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้เราเป็นเพียงแค่ร้านขายรถยนต์นะครับ เราก็รีวิวตามรูปตามรถที่เรา รีวิวแบบนี้ที่เราเห็นแบบไหนเราก็รายงานไปแบบนั้นนะครับผมรถเป็นรถสินค้าจริงไม่ใช่ เอ ไอ หรือคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับ อันนี้ขับอยู่บนรถจริงนะครับ แล้วก็ระวังมิจฉาชีพแอบอ้างนะครับ ถ้าอยากได้รถถูกลองไปซื้อกับมิจฉาชีพดู แต่ถ้าอยากได้รถราคากลางๆ สภาพดีๆ ลองดูกับร้านเราเนี่ยนะครับ ถูกใจที่ไหนซื้อที่นั่นนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ เงินอยู่ในกระเป๋าพี่ๆนะครับ แต่ถ้าอยากได้จริง ๆ ก็มาคุยกันนะครับผมนี่นะฮะลดได้ก็ลดให้นะครับผมราคาต่อรองได้เพียงเล็กน้อยเราไม่ได้บวกกำไรอะไรเยอะเราเป็นร้านเล็กๆ เท่านั้นเองมีหน้าร้านชัดเจนนะครับ หารถดีๆขับขี่ใช้งานฝากร้านเล็กๆของ IZE USED CAR ไว้ด้วย ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยครับผม ขอบคุณครับ